บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่สาม อัลอิมรอน สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อย อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
คำแปล บรรดาผู้ที่ระลึกถึงอัลลอฮ์ ยามยืน ยามนั่ง และยามนอน พวกเขาจะใคร่ครวญในการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน วงเล็บเปิด แล้วพวกเขาจะกล่าวว่า วงเล็บปิด พระผู้อภิบาลของเรา พระองค์มิได้ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงนี้โดยไร้สาระ พระองค์ทรงมหาบริสุทธิ์ยิ่ง ดังนั้นได้โปรดช่วยเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิด อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งสามห้า ของประโยคที่ว่า บรรดาผู้ที่ระลึกถึงอัลลอฮ์ ยามยืน ยามนั่ง และยามนอน พวกเขาจะใคร่ครวญในการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน อรรถาธิบายว่า นั่นคือ สัญญาณเหล่านี้สามารถช่วยเราให้เข้าใจความจริง ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิเสธพระเจ้า และสังเกตปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ เหมือนกับคนที่มีความคิด และไม่เหมือนกับสัตว์ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ หนึ่งสามหก ของประโยคที่ว่า พระผู้อภิบาลของเราพระองค์มิได้ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงนี้โดยไร้สาระ พระองค์ทรงมหาบริสุทธิ์ยิ่ง ดังนั้นได้โปรดช่วยเราให้พ้นจากการลงโทษของไฟนรกด้วยเถิด อรรถาธิบายว่า การสังเกตระบบของจักรวาลอย่างใกล้ชิด จะนำพวกเขาไปสู่ข้อสรุปที่ถูกต้องว่า แน่นอนที่สุด จะต้องมีชีวิตในโลกหน้าที่มีการให้รางวัลตอบแทนและการลงโทษ ระบบแห่งจักรวาลเองนั้น บอกให้เรารู้ถึงวิทยาปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง และทำให้เรารู้ว่าผู้ทรงสร้างและผู้ทรงปรีชาญาณนั้น จะต้องมีวัตถุประสงค์อย่างแน่นอนในการสร้างมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น การที่พระองค์ได้ทรงมอบทุกสิ่งให้เป็นปัจจัยอันยังประโยชน์ให้แก่มนุษย์ และได้ประทานความสำนึกทางศีลธรรมให้แก่เขา เพื่อจำแนกแยกแยะสิ่งดีและสิ่งเลวนั้น ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มนุษย์จะต้องไปตอบต่อพระองค์ว่า เขาปฏิบัติตามวัตถุประสงค์นั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง แล้วหลังจากนั้น เขาก็จะได้รับรางวัลสำหรับความดีที่เขาได้กระทำไว้ในโลกนี้ และจะถูกลงโทษสำหรับความชั่วที่เขาได้กระทำไป การคิดเช่นนี้จะทำให้เขาสรุปได้ว่าจะต้องมีชีวิตหลังความตายที่เขาจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเขา การตระหนักเช่นนี้จะทำให้หัวใจมนุษย์เต็มไปด้วยความกลัวการลงโทษในโลกหน้า และเขาจะวิงวอนต่อพระองค์ให้ปกป้องเขาให้พ้นจากไฟนรก จบอายะห์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมาย คัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานา ซัยยิด อบุล อาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่หนึ่ง หน้าที่สามร้อยเจ็ด ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ